สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เจนมาปั่นที่สกายเลนค่ะ พริ้ง วันนี้มาปั่นสกายเลนค่ะ เดี๋ยวเจนจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมว่าที่สกาย อุ๊ยทำไมไม่ถอดแว่น <laughs> โอเค ทำไมไม่ถอดแว่นเนาะอ่ะใส่อย่างนี้ก็ได้ ใส่อย่างนี้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึง <laughs> ชมตัวเองแล้วหนึ่งค่ะ ไม่มีใครชมตัวเองก่อน โอเค ก็คือว่าเดี๋ยวจะมาปั่นสกายเลนนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเจนจะพาเพื่อนๆมาชมว่าวันนี้สกายเลนบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ ผู้คนที่เขามาสกายเลนมาออกกำลังกายมาปั่นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ ทำอะไรปั่นยังไงแบบ ก็คือชมนกชมไม้ชมวิวไปอะค่ะเนาะ ถือว่ามาเปิดหูเปิดตากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจนต้องขอเซตกล้องก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยว่าบรรยากาศนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ถือว่ามาเที่ยวด้วยกัน เอาบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศดีๆวิวดีๆค่ะ <laughs> นานๆทีเราจะมาสกายเลยนะคะ เพราะว่ามันไกลจากบ้านมากค่ะ ซึ่งโอกาสดีๆอย่างเงี้ยไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ไม่ได้มีบ่อยๆเลยค่ะ ไปกันดีกว่า มีเด็กๆครอบครัวมา เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมานะคะ
2 ห้ามหยุดหรือจอดจักรยานบนลู่
บรรยากาศสกายเลนนะคะ ยามเย็น ทางนู้นมี เครื่องบินด้วยค่ะ ค่ะ มันมืดอ่ะ ว้าว เห็นเครื่องบินชัดมากเลยค่ะ คนอื่นเขาแบบว่า บรรยากาศเนี่ย สวยนะวิวอะค่ะ วิว นี่จะอยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์สุวรรณภูมิเลย นี่ถ่ายคนเดียวเนาะ ค่ะ เห็นบรรยากาศข้างหลัง บรรยากาศข้างหลัง อากาศดีมาก ปล่อยใจปล่อยจอยค่ะ ปล่อยใจปล่อยจอยนี่ค่ะ ซูม วิวสวยอ่ะ คิดว่าตัวเองอยู่ตรงนี้คนเดียว เฮ้ย วิวสวยอ่ะ สีสวยด้วยอ่ะ เอ้ย ไม่มีใครเห็น หนึ่ง สอง โอเค ไปกันต่อค่ะ วิกล้องสวยเนาะ วิทำไมกล้องสวยจัง <laughs> อาจุยอาจุย <laughs> โอ๊ย ชอบอ่ะ สวยดีอ่ะ โอเคเลยอ่ะ มันสวยอ่ะ เห็นวิวข้างหลัง เห็นวิวข้างๆไหมเพื่อนๆ สวยมากเลยอ่ะ ส่วนคนนี้ก็วิวนะคะ
ว้าว
รู้สึกแบบ เวลาที่แบบมีลมพัดมันก็ทำให้เราใจเย็นขึ้นนะคะ เวลาทำอะไรมันก็จะมีสติมากขึ้นเวลาที่เราใจเย็น ฉันชอบอ่ะ ดูดิ ชอบตัวเองนะ บางทีเพื่อนๆต้องหาเวลานะคะ แบบ หาเวลาให้เราอยู่กับตัวเราเองเงี้ย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เวลาที่เรามีปัญหาเข้ามาในทุกๆอย่างของชีวิต ถ้าเราได้อยู่กับตัวเอง อยู่ในที่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันสงบ ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร รู้สึกได้ใช้สมาธิในการคิดเรื่องอะไรหลายๆอย่างเพื่อแก้ปัญหา เรื่องนั้นๆเนี่ย เราควรจะมีสักที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันคือ safe zone ของเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นที่บ้านก็ได้ค่ะ เป็นที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกเราอยู่แล้วเราสบายใจ เราได้ใช้สมาธิ แล้วทำให้เรามีสติในการแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆที่มันเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันจะหาหนทางออก ถึงแม้ว่ามันจะยังหาหนทางไม่ออกตอนนี้ แต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆแบบเหมือนคลายปมทีละนิดทีละนิดแล้วให้เราแก้ปัญหาได้ค่ะ ลองดูนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอปัญหาอะไรมานะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหา ค่อยๆตัดสินใจค่ะ อย่าเพิ่งบู่บามตัดสินใจ เพราะว่า ถ้าเราบู่บามตัดสินใจปุ๊บ เราอาจจะ เขาเรียกว่าเราอาจจะมาเสียใจ ตอนหลังก็ได้ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจใจร้อนขนาดนั้น แต่ถ้าเราคิดมาดีแล้ว คิดแล้วคิดอีก คิดทบทวนแล้วว่า 1 2 3 4 มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะเจออะไรบ้าง เราจะต้องแก้ปัญหาอะไรบ้าง เราคิดมาดีแล้ว และเราจะยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ตัดสินใจเลือกเลย ถ้าคิดว่าตัวเราเองเนี่ยแหละ คิดมาดีแล้ว แล้วเป็นคนที่แก้ปัญหา นั้นได้ดีที่สุด ก็เลือกเลยค่ะ ถ้ามันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนหรือคนรอบข้างเดือดร้อน ทำเลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย หยุดสักนิดนึงแล้วค่อยๆคิดไหมว่ามันจะมีผลกระทบกับใครบ้างอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจดู เจนก็ไม่ได้เก่งนะเพื่อนๆ แต่เจนแค่อยากจะบอกว่า เจนก็มีปัญหาเหมือนกับทุกคนแหละ แต่ว่า ปัญหาบางอย่างเราก็ต้องค่อยๆคิดเนาะ ค่อยๆแบบตัดสินใจอยู่กับตัวเราเองเนี่ยแหละดีที่สุด ถ้าถามว่าปรึกษาใครเนี่ย ปรึกษาได้ค่ะ แต่ว่า คนที่ให้กำลังใจเราดีที่สุด คนที่เป็นที่ปรึกษาเราดีที่สุดคือตัวเราเอง เพราะว่าตัวเราเจอเหตุการณ์เอง ถามว่าปรึกษาคนอื่นได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะเป็นไกด์ ไกด์แค่แบบ ไกด์ในมุมที่เขาแบบเป็นไกด์แต่ว่า ในชีวิตจริงอะเราเนี่ยแหละเป็นคนเจอเองแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งนี้เราจะแก้ปัญหาไงเราแค่ปรึกษาเพื่อที่เราอยากได้แบบ ไกด์ในอีกมุมหนึ่งเพิ่มอีกต่างหาก ใช่ไหม โอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนอยู่ชายทะเลนะคะเพราะว่า ลมแรงมาก